ครับผมครับช่างหนูครับผมเจอกันอีกแล้วครับผมวันนี้ช่างหนูทำได้ครับทำได้ทุกอย่างที่ช่างหนูถนัดนะครับผมวันนี้จะพาซ่อมเครื่องซักผ้า samsung นะครับผมฝาบนนะครับผมเขาเรียกถังเดียวนะครับสิบเอ็ดโลครับผมสิบเอ็ดโลอาการของเขาขึ้น DC นะครับผมเขาบอกว่าขึ้น DC DC นั้นอะไรเสียเดี๋ยวเรากดดูก่อนครับว่าอะไรมันขึ้นมันขึ้น DC ยังไงครับผมจริงหรือเปล่าครับอ่าเสียบปลั๊กแล้วครับ อ่าเดี๋ยวก่อนนะครับที่ขึ้นออฟกดอีกครั้งนะครับ อ่าครับผมครับ กดสตาร์ทครับ อ่าเห็นไหมครับมันจะขึ้น DC นะครับผม ครับผมอาการอย่างนี้เดี๋ยวช่างหนูจะพาตรวจเช็คครับว่าอะไรมันเสียครับผมครับถอดปลั๊กก่อนนะครับอ่านี่ถอดปลั๊กก่อนเลยครับผมระดับแรกด้านบนเนี่ยมันจะมีเปิดดูครับมันจะมีตรงนี้ครับมันจะมียางอยู่แต่ตอนนี้เขาได้แกะออกไปนะครับผมมันก็จะลำบากหน่อยครับเห็นไหมครับน็อตตัวนี้ครับมันจะเป็นสนิมเลยครับเห็นไหมครับ คือจะถอดออกไม่ได้แน่นอนคือตัวนี้น่าดูแล้วน่าจะถอดได้ครับผม ยังไม่เป็นสนิมเท่าไหร่คือเขาเอาผ้าเปียกๆวางครับผม อ่าอ่าได้ครับผม ตรงนี้เดี๋ยวต้องเอาค้อนต้องตอกหน่อยๆครับผมเพราะว่าดูแล้วไขควงไขไม่ได้แน่หัวน็อตไม่มีแล้วครับก็ต้องตอกบุบไปเลยครับผมตอกให้หลุดไปเลยครับ นี่ครับ มันผุมาแล้วนะครับผมอ่าครับผมถ้าถ้าไขควงไขออกคงไม่ได้แน่ครับผม ทีนี้เรามาดูด้านหลังเลยครับ อ่านี่วางไว้ก่อนนะครับเพราะว่ามันจะมีน็อตอยู่นะครับผมนี่ครับหนึ่งตัวนะครับ อ่าครับผม อ่าน็อตตัวนี้ไม่มีครับ เขาอาจจะถอดเช็คดูก่อนแล้วก็อาจเป็นได้ครับผม ใจเย็นนะครับผมค่อยๆดูให้ถี่ถ้วนว่าน็อตตรงไหนมีบ้างครับผมไปถอดเลยถอดไม่หมด เดี๋ยวถอดน็อตไม่หมดแล้วก็ ไปงัดตรงเดชหักได้ครับผมตัวใหญ่นี่ครับ นี่ครับผมใจเย็นหน่อยครับวางไว้ใหญ่หายได้ครับผม นี่เสร็จแล้วเราก็ยกท่อนนี้ออกมานะครับ นี่ครับ นี่มาล่วงมาแล้วครับ วางนี่เลยครับระวังเหยียบนะครับ นี่ช่วงนี้เรายกออกมาได้เลยครับประคองนี่หน่อยครับผม ประคองตรงนี้สักหน่อยนึงแล้วก็ยกออกมา ครับผมใจเย็นนะครับ นี่ครับ อย่าไปงัดตรงเดชงัดตรงเดชหักนะครับเห็นไหมครับ ออกมาวางไว้อย่างนี้โอ้โหรอยหนูนะครับผมเห็นไหมครับเขาเรียกว่าไม่ใช่ผมนะครับเขาเรียกหนูครับผม ตรวจเช็คดูแล้วไม่มีสายขาดนะครับไม่มีอาการนี้จากประสบการณ์ผมนี่ก็ไม่ยากครับผมเพราะว่ามันสมัครจะเป็นตรงนี้ครับตรงนี้ครับสังเกตครับมันจะมีสวิตช์อยู่ครับเห็นไหมครับมันไม่แตะกันครับผมมันไม่แตะกันเลยครับเดี๋ยวช่างหนูจะทำให้ดูนะครับผมว่าตัวเนี้ยเสียแน่นอนครับผมจากประสบการณ์ผมนะครับเพราะว่าขึ้น DC นี่ครับเดี๋ยวช่างหนูจะเปิดสวิตช์ให้ดูนะครับผมเสียบปลั๊กก่อนนะครับ แล้วผมจะทำให้ดูนะครับผม เห็นไหมครับเสียบจุ๊บก็ขึ้นแล้วครับขึ้น DC แล้วครับผม นี่ครับทีนี้มาดูตรงนี้ครับผม ระวังนะครับปืนไฟนะครับช่างหนูทำให้ดูห้ามลอกเลียนแบบหรอกครับถ้าไม่มีประสบการณ์เรื่องไฟฟ้านะครับไขควงนี่ครับต้องมีดาบด้ามพลาสติกนะครับต้องไม่ใช่เหล็กโผล่มาไม่ได้นะครับ จิ้มเลยครับเห็นไหมครับเสียงดังกลิ้ง แล้วก็มาดูนี่ครับเห็นไหมครับอ่าเสียงเคลียร์ครับ อ่าครับผมเดี๋ยวทีนี้เราละผมละนะครับ นี่ครับผมละนี่ครับอ่าเห็นไหมครับละออก นี่นะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้แหละครับ มันเสียครับ คือแบบว่าสวิตช์ตัวนี้มันไม่ต่อกัน นะครับผมแต่ถ้า บ้านๆก็หาซื้อไม่ได้เราจะการทำการตัดสายสองเส้นนี้ก็ได้ครับผมต่อปลั๊กก่อนนะครับ ตัดสายแล้วต่อก็ได้ครับผมแต่ข้อเสียของการตัดสายต่อนี้ ถ้าเวลาเราเปิดฝาชุบเครื่องไม่หยุดนะครับผมเครื่องจะไม่หยุดทำงานเพราะว่าถ้าบ้านไหนมีเด็ก มันก็อันตรายได้ถ้ามีเด็กก็สมควรซื้อมาใส่ครับผมซื้อมาใส่ต่อแบบเดิมแล้วก็เสียบช็อกเก็ตได้เลยครับผมไม่ไม่ยากครับผมอาการนี้ถ้าจะใช้เลยบ้านๆครับผมก็ต่อตรงไปก่อนเลยมันก็ใช้ได้นะครับเดี๋ยวท่านหนูจะต่อดูนะครับ ตัดออกครับตัดเผื่อไว้หน่อยครับอย่าตัดจนเหี้ยนเตียนนะครับผมถ้าหา ซื้อมาใส่ได้แล้วมันก็วงจรจะครบสมบูรณ์แบบนะครับผม แต่ถ้ามีเด็กที่หนูบอกไปแล้วก็ผมแนะนำว่าให้หาใส่ครับผมนี่ครับ จะผมจะมัดไว้อย่างนี้ ที่ผมจิ้มให้ดูอย่างนี้อาการที่จิ้มอย่างนี้คือเหมือนที่ผมจิ้มแบบเมื่อกี้ครับผมต่อเสียบปลั๊กเลยครับ นี่ครับเสียงดังแป๊ก เพราะว่าเห็นไหมครับ มันเคลียร์เลยครับ นี่ครับ อ่าครับผมโอ้โหขอโทษทีครับรุ่นนี้ผมลืมไปนะครับเห็นไหมครับแม่เหล็กเขามีแม่เหล็กฝาหน้าครับผมเห็นไหมครับเหล็กอยู่ตรงนี้ติ้มตรงนี้ทีผมขอโทษอ่าครับผมผมก็ไม่ไม่คือทำเลยก็จะเป็นอย่างนี้ครับผมเห็นไหมครับปิดฝาไปครับไปดูครับตัวนี้มันขึ้น DC นะครับ ปิดฝาไปครับโอเคนะครับ อ่านี่ครับเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับนี่แสดงว่าตัวเนี้ย เราสามารถต่อตรงได้เลยครับผมเขาเรียกว่ากันถังโยกเลยครับถังโยกแล้วถ้าถังมาเตะมันจะแตะกันชุบมันจะสวิตช์มันจากต่อกันมันก็เสียมันก็ใช้ไม่ได้แต่สำหรับตัวเนี้ยคือสวิตช์เนี้ยเราสามารถต่อตรงมาได้ได้เลยครับผมไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ครับผมสวิตช์มันนี่เป็นสวิตช์กันถังเอียงแต่มันเสียนะครับครับผมแต่ถ้าเราไม่ต่อตรงนี้มันก็ใช้ไม่ได้คือตัวนี้มันจากออกจากกันนะครับผมคือมันไม่ต่อกันนะครับผมเห็นไหมครับ นี่ครับถ้าเราเปิดฝามา คือเขามีเซ็นเซอร์ด้านหน้าเห็นครับนี่ครับดีเลยครับคือ ปลอดภัยแน่นอนครับอันนี้มันกลัวมีเด็กก็ต่อต่อตรงได้เปิดฝามันก็ตัดครับผม ครับผมนี่ครับโอเคนะครับ ครับผมเดี๋ยวอันนี้ เดี๋ยวช่างหนู จะทำการต่อตรงเลยครับก็ทำมีเทปหดอยู่ใกล้ๆมือก็ต่อตรงได้เลยครับผมอ่านะครับผมถอดปลั๊กก่อนนะครับ นี่ครับยัดใส่ไปอย่างนี้แหละครับผมแล้วก็ ครับผมกันนะครับถ้าไม่ทำอย่างนี้ไม่ได้มันช็อตได้นะครับผมมันโดนโครงเหล็กอะไรได้นะครับผมครับครับผมทำได้เลยครับแบบบ้านๆใส่เรียบร้อยแล้วเราก็ประกอบได้เลยครับผม ก็ดูท่าทางแล้วต้องระวังเรื่องหนูนะครับผมเห็นครับรอยเต็มเลยครับผม ต้องตรวจเช็คดูก่อนครับเบื้องต้นดูก่อนครับสายมีสายขาดหรือเปล่าอันนี้ไม่มีสายขาดครับผมโชคดีครับผม นี่ครับเดี๋ยวผมประกอบเลยครับผม ก็ปลอดภัยได้เลยครับผมเพราะว่ามันมีเซ็นเซอร์หน้าครับผม ใส่น็อตไปให้เหมือนเดิมเลยครับ ขาดไปตัวเดี๋ยวก็หาใส่ไปได้ นี่ครับ สองตัว อ่าครับผมเดี๋ยวลองเสียบปลั๊กดูใหม่นะครับ ออฟก่อนนะครับ ครับผมแล้วกดสตาร์ทครับ อ่าฟังครับเสียงเคลียร์ครับ โอเคครับ อ่าเสียงมันเคลียร์ครับ อ่าโอเคแต่ถ้าเราเปิดฝา ครับผมดูดูครับถ้าเราเปิดฝาชุบมันมีเซ็นเซอร์หน้าครับผม เห็นไหมครับจะขึ้น ดี อี ทันทีครับผม เอาง่ายๆนะครับสวิตช์ด้านหลังนี้ที่ผมต่อตรงนั้นก็ไม่ต้องใส่เลยก็ได้ครับผมต่อตรงไว้อย่างนั้น ครับผมสรุปแล้วคลิปไอ้ตัวนี้หมายถึงว่าเซ็นเซอร์ ด้านหลัง สวิตช์มันเสียครับผมคือเปลี่ยนออกไปเลยไม่เปลี่ยนก็ได้ต่อตรงใช้ได้เลยแล้วครับผมก็สำหรับคลิปนี้ช่างหนูขอจบเพียงแค่นี้ครับผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกดกระดิ่งนะครับมีคลิปอะไรดีๆช่างหนูจะนำมาเสนอให้ได้ดูกันนะครับผมเร็วๆครับผมครับผมครับสวัสดีครับ อ่าโอเค